Krukook Artman มาแล้วนะจ๊ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Krukook Artman นะครับ อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับพบกับช่อง Krukook Artman ฌาปนสถานเผาศพสัตว์ คลิปนี้ก็จะเป็นการประชุมเพลิงนะครับ เจ้าตั๊กแตนนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เตรียมรถนะครับ เป็น Isuzu Space Cab สีแดง นี่คือหีบศพของตั๊กแตนนะครับ เราก็จะทำการเคลื่อนศพไปยังเมรุดั้งเดิมของเรานะครับอ่ะ เดี๋ยวเราร่วมกันนำศพของตั๊กแตนไปประชุมเพลิงกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็พร้อมในการเคลื่อนศพแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ ร่วมกันนะครับพามันไป ประชุมเพลิงนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้เราก็ได้นะครับเคลื่อนศพโดยรถกระบะ Space Cab Isuzu นะครับ มาถึงบริเวณ หน้า เมรุพิธีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการนำหีบศพนะครับ ลงไปที่ รถ ราชรถพญานาคนะครับ เพื่อทำการเวียนรอบเมรุ ทั้งหมดสามรอบด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราช่วยกัน นำหีบศพ ลงไป ที่รถราชรถพญานาคนะครับ เพื่อทำการเวียนรอบเมรุ สามรอบครับ อ่าตอนนี้เราก็พร้อมสำหรับการเวียนรอบเมรุสามรอบนะครับ โดยราชรถ พญานาคของเรานะครับอ่าเดี๋ยวทุกคน ร่วมกันเวียนรอบเมรุสามรอบครับ ในรอบที่หนึ่งนะครับ เราก็จะนึกถึงอนิจจังครับ ตอนนี้เราผ่านรอบที่หนึ่งนะครับ ต่อไปรอบที่สองก็คือ รอบของทุกขังนะครับ ตอนนี้ผ่านรอบที่สองแล้วนะครับ ต่อไปรอบที่สามก็คือ รอบของอนัตตาครับ ตอนนี้เราก็ได้เวียนรอบเมรุ ครบ ทั้งสามรอบแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะ ทำการ นำหีบศพ ลงไปยังเมรุพิธีนะครับ เพื่อประกอบพิธีการทอดผ้าบังสุกุลในลำดับต่อไปครับ นะครับ ตอนนี้เราก็ได้นำหีบศพนะครับ ขึ้นไปตั้งบนเมรุพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เราก็จะ บอกของเจ้าภาพนะครับในวันนี้นะครับ ในการจัดงานประชุมเพลิงตั๊กแตนตำข้าวนะครับ เจ้าภาพ ในการประชุมเพลิงวันนี้ก็คือเด็กชายรัชตะกาทุ่งนะครับสองเด็กชาย วิรวัฒน์ ยอดทัน และก็ประธานในวันนี้ก็คือคุณมนทาเฉลิมถาวรสุขนะครับ เจ้าของตั๊กแตนนะครับ แล้วก็จะมีเด็กชายจินวัฒน์พันเอกนะครับ ก็เป็นเจ้าภาพของการจัดงานทั้งหมดนะครับสำหรับเณรที่ทำการบวชหน้าไฟนะครับ วันนี้ก็มีทั้งหมด เจ็ดคนด้วยกันนะครับมาคนที่หนึ่งเด็กชายภูวดลทินันครับ คนที่สองเด็กชายชนาเมธปทุม คนที่สามน้องพีรศักดิ์ลินทา คนที่สี่เด็กชายภัทรพลเข็มเงิน หรือน้องพีท คนที่ห้าเด็กชายธนศักดิ์เกตมาลา คนที่หกน้องอาร์มแชนแนลและคนที่เจ็ดเด็กชายไนท์นะครับ ก็ ทำการบวชหน้าไฟให้กับเจ้าตั๊กแตนนะครับ ทางเจ้าภาพก็ขออนุโมทนาบุญมาณที่นี้ด้วยนะครับอ่า เดี๋ยวเราต่อไปนะครับ เราก็จะ ขอเชิญประธานในวันนี้นะครับ ในการจุดเทียนธูปเพื่อ บูชาหน้าศพนะครับ ก็เริ่มพิธีการทอดผ้าบังสุกุลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูป้ายกำหนดการก่อนครับ วันนี้ว่าเรา ต้องทำอะไรในการจัดการประชุมเพลิงบ้างครับ เอาสำหรับกำหนดการการประชุมเพลิงนะครับเอาวันที่ยี่สิบหกนะครับเวลา สิบห้านาฬิกาเราก็จะขึ้นศพมายังเมรุพิธีนะครับอ่าเราก็ขึ้นศพมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าต่อไปก็คือเวลา สิบหกนาฬิกาเราก็จะ พิธีทอดผ้าบังสุกุลของ เอฟ ซี ทุกคนนะครับอ่าต่อไปก็จะเป็น เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเราก็จะทำการประชุมเพลิงนะครับอ่านี้ก็คือกำหนดการในการ ประชุมเพลิงฌาปนกิจในวันนี้นะครับ
Wow.
อ่าเราต่อไปนะครับเราก็จะเป็นพิธีการจุดเทียนธูปเพื่อบูชาหน้าศพนะครับอ่าผู้ที่ จะจุด ธูปเทียนบูชาหน้าศพนะครับ อ่าน้องพลผู้โรงงานก้างนะครับต่อไปก็คือเด็กชายรัชตากาทุ่งและเด็กชายวิรวัฒน์ยอดทัน เด็กชายจินวัฒน์ พันเอกครับ นะร่วมกันจุดเทียนธูปเพื่อบูชาหน้าศพแล้วก็บอกดวงวิญญาณของตั๊กแตนครับขอเชิญทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้ประธานก็ได้จุด เทียนธูป เพื่อบูชาหน้าศพนะครับก่อนที่เราจะเริ่มพิธี ตอนนี้ประธานก็ได้จุดเทียนธูปเพื่อบูชาหน้าศพเรียบร้อยแล้วนะครับ และต่อไปเราก็จะทำการทอดผ้าบังสุกุลนะครับของ เอฟ ซี จะมีใครกันบ้างนั้นไปติดตามชมกันได้เลยครับ อ่านะครับลำดับต่อไปเราก็จะเป็นการทอดผ้าบังสุกุลชุดที่หนึ่งนะครับห้าท่านด้วยกันนะครับอ่าคนที่หนึ่งคุณซันต้าช่องเมนเผาสัตว์ Channel คนที่สองเด็กชายรัชวินเมืองศรีคนที่สามน้องสุประดิษฐ์ชูมาก คนที่สี่น้องอนุวัฒน์เที่ยงคาม คนที่ห้าเด็กชายรัชโยธินชัยโคตรทอดผ้าบังสุกุลชุดที่หนึ่งครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูป ขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
อนิจจาวัตสังขารา อุปาดวายธัมมิโน อุปชิตวานิรุชฌันติ เตสังวูปสโมสุโข
นะครับแล้วต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สองนะครับก็มีห้าท่านนะครับคนที่หนึ่งเด็กชายณัชพลมั่นอินคนที่สองเด็กชายณัฐวุฒิอยู่มงคลคนที่สามนางปณิธานบำรุงสุข คนที่สี่เด็กชายณัฐนนท์ และคนที่ห้าฮุกุกอาร์ตแมนครับ ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สองครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปขึ้นพิจารณาผ้าครับ
อนิจจาวัตสังขารา อุปาดวายธัมมิโน อุปชิตวานิรุชฌันติ เตสังวุปสโมสุโข
อันดับต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สามนะครับ มีจำนวนห้าท่านนะครับ หนึ่ง น้องน้ำหอมชัยจิตครับ คนที่สองเด็กชายชิสนุพงศ์นินเพตรา คนที่สามน้องไตรภพชัยสิทธิ์ คนที่สี่เด็กชายวิษณุ ดวงปั่น และคนที่ห้าเด็กชายปัญญาภูผาลีครับ ทอดผ้าบังสุกุล ชุดที่สามครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
อนิจจาวัตสังขารา อุปาดวายธัมมิโน อุปชิตวานิรุชฌันติ เตสังวุปสโมสุโข
อ่าแล้วต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สี่ครับ คนที่หนึ่งเด็กชายอภิมุขนวลศรี คนที่สองน้องดานุพัฒน์ชัยโพเพชร คนที่สามผู้ใหญ่ อาทิตยาธรแสงประภัย คนที่สี่น้องสเกล และคนที่ห้าน้องนวพล ขันซ้าย ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สี่ครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
อนิจจาวัตสังขารา อุปาดวายธัมมิโน อุปชิตวานิรุชฌันติ เตสังวุปสโมสุโข
อ่าต่อไปก็เป็นการทอดผ้าบังสุกุลชุดที่ห้านะครับ มีห้าคนนะครับ คนที่หนึ่งน้องโค้ดครับ คนที่สองน้องทิกเกอร์ คนที่สามน้องสิทธิพงษ์นามแสง คนที่สี่เด็กชายธนศักดิ์เกตมาลา และคนที่ห้าน้องคำปาน ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่ห้าครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
อนิจจาวัตสังขารา อุปาดวายธัมมิโน อุปชิตวานิรุชฌันติ เตสังวุปสโมสุโข
อ่าลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการทอดผ้ามหาบังสุกุลนะครับ ก็มี เอฟ ซี เสนอชื่อมา ห้าท่านนะครับอ่า คนที่หนึ่งนะครับ เด็กชายวีรวัฒน์ ยอดทัน คนที่สองน้องพีรวิทย์หรือน้องพลผู้ลงงานกาครับ คนที่สามน้องอาร์ม Channel ครับ คนที่สี่น้องคิวจากช่องเตาเผาสัตว์ Channel และคนที่ห้าคุณมนทาเฉลิมถาวรสุข ทอดผ้ามหาบังสุกุลครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับ ขึ้นพิจารณาผ้ามหาบังสุกุลครับ
อนิจจาวัตสังขารา อุปาดวายธัมมิโน อุปชิตวานิรุชฌันติ เตสังวูปสโมสุโข
นะครับก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการทอดผ้าบังสุกุล ทั้งหมดนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เสนอชื่อเข้ามาในคลิปที่แล้วนะครับมาเราก็จัดให้ในคลิปนี้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับอยากจะมีส่วนร่วมในการทอดผ้าบังสุกุล นะครับก็สามารถพิมพ์ชื่อและนามสกุลของ ของคุณผู้ชมนะครับหรือ เอฟ ซี ก็พิมพ์ไว้ใต้คลิปคลิปนี้นะครับแล้วก็ระบุด้วยครับว่าจะทำอะไรในคลิปนะครับเพื่อมีส่วนร่วมในการ จัดงานประชุมเพลิงนะครับอ่าทีนี้เราก็จะถึงเวลาของการนำหีบศพนะครับไปยังเมรุดั้งเดิมเผาจริงด้านหลังนะครับเพื่อทำการล้างน้ำมะพร้าวหน้าศพนะครับอ่าเดี๋ยวเรา นำหีบศพนะครับโดยวันนี้ ผู้ที่จะวางดอกไม้จันทร์ก็คือเด็กชายอภิสิทธิ์กาป้านะครับ และก็ ผู้ที่เป็นสัปเหร่อในวันนี้นะครับ ก็คือ น้องปี๊บกับ กับน้องเฮงนะครับอ่าก็เป็นสัปเหร่อในวันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรานำหีบศพลงไปยัง บริเวณเมรุเผาจริงด้านหลังนะครับ อ่าตอนนี้นะครับเราก็ได้นำหีบศพของเจ้าตั๊กแตนนะครับมายังแท่นหน้าเมรุเผาจริงนะครับเพื่อเปิดฝาโลงแล้วก็ล้างน้ำมะพร้าวนะครับอ่าเดี๋ยวเราทำการเปิดฝาโลงและน้ำน้ำมะพร้าวนะครับอ่าสัปเหร่อครับน้องปี๊บและน้องเฮงนะครับ ทำพิธีล้างน้ำมะพร้าวได้เลยครับ ตอนนี้เราก็พร้อมสำหรับการประชุมเพลิงจริงนะครับอ่าเดี๋ยวเรา ขอเชิญทุกคนนะครับร่วมกันนำร่างและหีบศพเข้าสู่ เมรุ เผาจริงเมรุดั้งเดิมของเรานะครับ ขอเชิญเลยครับ อ่าตอนนี้นะครับเราก็ได้นำหีบศพเข้าสู่ เตาเผาเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าต่อไปเราก็จะ ให้ประธานในพิธีประชุมเพลิงนะครับ โดยน้องอภิสิทธิ์กาป้านะครับจะเป็นผู้วางดอกไม้จันทร์นะครับ อ่าตอนนี้ขอเชิญประธานในวันนี้ น้องพลผู้ลงงานกากและคุณมนทาเฉลิมถาวรสุขเจ้าของศพนะครับ ทำการประชุมเพลิง เพื่อส่งดวงวิญญาณ ไปสู่สวงสวรรค์ครับ อ่าขอเชิญน้องอภิสิทธิ์กาป้านะครับวางดอกไม้จันทร์ ในเมนนะครับ การส่ง ดวงวิญญาณครับ ตอนนี้เราก็ได้เริ่มทำการประชุมเพลิงจริง นะส่งร่างขึ้นสู่สวงสวรรค์นะครับ อันนี้ก็คือ เมรุ ดั้งเดิมของเรานะครับเป็นเมรุที่ ส่งสัตว์ไปสู่สวงสวรรค์มานับไม่ถ้วนนะครับ นะครับตอนนี้ก็เป็นการประชุมเพลิงจริงนะครับโดยเป็นศพของตั๊กแตนนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการจุดวิดปังเพื่อทำการไว้อาลัยสองลูกนะครับบริเวณด้านหลังของเมรุนะครับเดี๋ยวเราไปร่วมกัน ส่งดวงวิญญาณโดยการจุดวิดปังนะครับ อ่านะครับการจุดวิดปังลูกที่หนึ่งครับ ต่อไปเป็นการจุดวิดปังลูกที่สองครับไปสู่สวรรค์ อ่านะครับก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับพิธีการประชุมเพลิงตั๊กแตนตำข้าวในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชม นะครับมาโดยตลอดจนถึงวินาทีสุดท้ายในวันนี้นะครับอ่าเราก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง Krukook Artman นะครับฌาปนสถานเผาศพสัตว์ครับ อ่าก็ ใน คลิปต่อไปนะครับจะเป็นการจัดงานศพ ในรูปแบบไหนนะครับก็อย่าลืมติดตามชมนะครับกดไลค์กดแชร์เยอะๆเลยนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ ลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับทุกคน